สวีดัสสวัสดีกับ map ใหม่ และเจ้า Stuart ด้วยนะครับ พูดขนาดนี้ทุกคนน่าจะรู้นะคะว่าวันนี้เราจะมาเล่นตัวอะไรกัน แล้ววันนี้เราจะมาลง rank Diamond ด้วยมาดีอยู่ๆ rank ก็ขึ้นเร็ว พร้อมกับรีวิวเจ้า Stuart โมเดลใหม่ของโจ๊กเกอร์ ซึ่งเอาตรงๆเลยปะ แบบไม่อ้อมค้อม คือกูเล่นไม่เป็น และไม่เคยเล่นตัวโจ๊กเกอร์เลยแม้แต่น้อย แต่ด้วยความวันนี้เราต้องมาลง rank เราก็ได้ทำการฝึก ฝึก แล้วก็ฝึก แล้วก็ฝึกอีก แต่ไม่ชนะสักตาเลย และผมบอกเลยว่า ต่อให้ตานี้เราจะเล่นชนะ หรือไม่ชนะ เราก็จะลง งั้นเพื่อไม่ให้เสียนาฬิกา เรามาเริ่มเล่นเลยค่ะ เรามาเริ่มเลยดีกว่า ตอนนี้ระหว่างเตรียมพร้อมที่จะเล่น มันก็ได้ค้างไปหลายวิ นั่นทำให้ผมเลือกตำแหน่งไม่ทัน เลยต้องเปลี่ยนมาเล่น fighter แทน ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไว้ตาหน้าก็ได้ ไว้ตาหน้าเลือกใหม่ เล่นใหม่ กูจะเล่นไอ้จวด ในที่สุดตานี้เราก็ได้เล่นน้อง Stuart แล้ว สักทีนะสักที แต่ถ้าทุกคนหวังให้เรามารีวิว skin ด้วย เราบอกได้จังหวัดเลยว่า ผมไม่มีตังค์จบนะ และตานี้เราก็ได้เจอกับสลิม ลูบู ฮาดูอีน คูเลน คิกซี่ และฝั่งผมก็มี support ลูอี้ ล็อกซี่ fighter เพน ปา ผม carry Stuart และกิลเดอร์ mage กูจะไหวไหมเนี่ย เริ่มเกมมา เราก็ได้ไปเลน carry ก็เหี้ยละ ผมได้โชว์ความมึนตั้งแต่ต้นเกม ดันเดินไปเลน dark ที่ไม่ใช่เลนของตัวเอง ว่าทำไมบอกให้กูถอยจัง แค่นี้ความบรรลัยก็เริ่มลอยมาเลย ผมก็ได้พิมพ์ไปว่าขอโทษครับ เพราะอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน และรีบวิ่งไปที่เลนตัวเองอย่างรวดเร็ว อันนี้ผมเล่น speed นะ ผมบอกก่อนเลยนะว่าผมไม่ได้ศึกษาดูวิธีการเล่น Stuart เลย เรียนรู้ด้วยตัวเองล้วนๆ ถ้าเล่นขัดใจใครหรือคิดว่า เฮ้ยพี่ ไม่ได้เล่นแบบนั้นนะพี่ ขอโทษได้ไหม ก็เล่นไม่เป็นอ่ะ ตอนนี้ผมกับคนในทีมเริ่มเปิดศึก และผมก็ได้ first blood ไปเป็นคนแรก ต่อมาล็อกซี่ก็เป็น kill ที่2จากฝั่งนั้นนะ และช็อตนี้เป็นช็อตที่ผมกับ carry ฝั่งตรงข้ามได้เปิดศึกกัน และแน่นอนว่าต่างคนต่างไม่ได้ kill และผมเกือบตุยเพราะ mage ฝั่งตรงข้ามเข้าสอดแทรกหากูคนเดียวเลย แต่ดีนะที่ผมเก็บเลือดทัน เกี่ยวไหม จังหวะนี้ทีมผมได้ถอยอยู่ แต่แท้งฝั่งนั้นห้าวซะเหลือเกิน ผมเลยทำการส่งเขากลับบ้าน แล้วกูจะกลับบ้านทำไมฝา ตอนนี้ผมได้กลับเลนตัวเองมาเป็นที่เรียบร้อย พร้อม support ของผม แต่อยู่กันยังไม่ถึง1นาทีเขาก็ได้ขอตัวกลับบ้านก่อน จะกลับบ้านอะไรนักหนาวะน่า ซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่ผมคิด แต่ผมอยากให้ทุกคนดูช็อตนี้ดีๆ ถ้าทุกคนดูไม่ทันและยังงง ผมจะย้อนให้ทุกคนดูภายใน 3 จังหวะนี้นะคะ ล็อกซี่ได้ทำการเดินไปเดินมาอยู่นั่นแหละ และหลังจากนั้นเขาก็ใช้ ulti ในการจับลูบูได้ และฉากต่อไปจะทำให้ดิฉันอึ้งมากๆเลยค่ะทุกคน นี่มัน combo ของตะหนูลูอี้กับลอนน็อตซี่นี่ ดิฉันอึ้งมากเลย เพราะว่าไม่เคยเห็น combo นี้มาก่อน จนดิฉันต้องพิมพ์ไปว่า คือกูอึ้งจริงๆ พอเราดึงสติกลับมาได้ ผมก็รวม fight กับเพื่อน ทุกคนต่างก็รวมกันมาเลนบน จนได้ kill ได้ป้อม easy โคตรพอป้อมบนของฝั่งศัตรูแตก ผมก็ได้ย้ายมาเล่นเลนกลาง เพราะเลนล่างเราได้แตกเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งเราไม่สามารถไปเล่นเลนนั้นได้ จากนั้นเรากับ mage ก็ได้รวมกันมาตรงกลางเพื่อเคลียร์ creep แต่ไม่รู้ mage ผมเคลียร์อีท่าไหนโดนบักดูอินกับผีเสื้อลูก GM สัตว์ skill ใส่ยับยับผมที่พยายามช่วยแล้ว แต่ damage อันน้อยนิดกับกูที่เล่นไม่เป็นเลยทำให้กิลเดอร์กลับบ้านทางลัดขอโทษนะเพื่อน ผมที่เสียใจกับการสูญเสียก็ได้เดินไปเลนล่าง และเอาความห้าวจากไหนไม่รู้ไปดักข้างหลังศัตรูเฉยเลยดีไม่ตายนะ <laughs> จากนั้นผมก็ได้กลับมาที่เลนกลางเหมือนเดิม ไม่เติมเลือดด้วยนะพร้อมความห้าวที่เอ่อล้นออกมา จนคิดว่าตัวเองจะจัดการคิกซี่ได้ แต่ผลกลับตรงกันข้าม ผมเกือบจะเป็นคนโดนจัดการซะเอง ผมได้ทำการกลับบ้านทางลัดด้วยฝีมือของทีมผม และก็ได้ว้าวกลับไปเลนกลางทางลัดของฝีมือทีมผมอีกเช่นกัน พอมาถึงพวกเราก็ร่วมกัน fight จนทุกคนได้ว้าวกลับบ้านทางลัดโดยฝีมือของทีมตรงข้าม โถยพอเกิดมาจากการหลับไหลอันยาวนาน ผมก็ได้กลับไปนอนเหมือนเดิม ตื่นมาครั้งนี้ผมได้คุยกับตัวเองว่าจะพยายามหลีกเลี่ยงความตุยให้ถึงที่สุด และจะช่วยเพื่อนให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ จังหวะนี้ทีมผมได้เสียเปรียบโคตรๆจนฝั่งตรงข้ามกดยับ แต่เราก็พยายามที่จะสู้ fight จนในที่สุดก็ชนะ fight นี้ได้ หลังจากที่ชนะแค่ fight เดียวนั้น ทีมผมก็ได้มั่นใจเกินเหตุที่จะไปสู้กับเขา จนสุดท้ายพวกเราก็ตุยเกือบหมด แต่ยังเหลืออีก3นะแต่เมื่อกี้กูแจกจังหวะ ต้นเกมผมได้บอกใช่ไหมว่าจะพาดู map ก็ตามนี้นะทุกคน ดาก็แบบนี้หญ้าก็รกรุงรังมันดีแหละส่วนคือหรือที่เรียกว่าก้อนหินดีวะอะไรวะกูพูดอะไรวะ จังหวะที่พาชม map อยู่นั้น เราเสียป้อม แค่คำนี้ก็ทำให้ผมเลิกสนใจ map และกลับมาดูทีมเป็นจังหวะเดียวกันที่ผมเกิดพอดี ผมก็ได้ทำการเข้าไปร่วม fight และวิ่งไล่ลูบูอย่างเอาเป็นเอาตายจนได้ kill รู้เลยว่าโคตรแค้น แต่ดูเหมือนว่าไม่ได้มีแค่ผมที่แค้น แท้งกับ carry ฝั่งตรงข้ามก็คงจะแค้นไม่แพ้กัน แต่ก็โทษทีว่ะที่ทำให้แก้แค้นไม่สำเร็จ พวกเราทุกคนได้ทำการรวม fight จนเราได้ kill แค่ตัวเดียวนั่นแหละ แต่ผมมีเหตุผลนะครับว่าพวกเราต้องมาเคลียร์ dark เคลียร์ไปเคลียร์มาผมก็ได้วูบนอนลงไปกับพื้น เข้าวง warp ไม่ทันเลยหลังจากนี้ทีมผมดูสู้ไม่ดีนัก เราทั้งเสียป้อม โดนกดจนตุย และยังเสียป้อมสุดท้ายไปอีก ผมไม่รู้เลยว่าจะชนะตานี้ได้ยังไง จึงจะพยายาม fight ดันเลน หาตังค์เท่าที่จะหาได้ และความพยายามของลูอี้กับล็อกซี่ที่พยายามจะทำ combo แต่ก็ไม่สำเร็จ แต่ก็ยังดีที่เราพอสู้ fight ได้บ้างนะ บ้างนะ แต่หลังจากนั้นทีมผมก็ตุยไป2คน ส่วนเพนก็ได้พยายามที่จะดันเลนบนให้ถึงที่สุด ผมกับ support ก็พยายามกันป้อม จนเป็นจังหวะเดียวกันกับที่ล็อกซี่เกิด เราทุกคนได้พยายามกันป้อมกันสุดชีวิต แต่ผมดันห้าวเข้าไปตุยอีกแล้ว ในใจตอนนี้ผมได้ขอโทษเพื่อนอยู่ในใจ แต่ดีหน่อยที่ทุกคนสู้ fight กันได้ อันนี้ผมยินดีนะ และเพนกับล็อกซี่ก็พร้อมใจกันไปดันเลนเอาป้อมเท่าที่จะทำได้ และก็ได้มา2ป้อม แต่น่าเศร้าที่เพื่อนเราตุยไปคนนึง fight นี้เป็น fight สุดท้ายที่เราได้ร่วมสู้กัน เพราะเราสู้ฝั่งตรงข้ามเพราะเราสู้ฝั่งตรงข้ามไม่ได้เลย ทั้ง damage และจำนวนคน สุดท้ายก่อนแพ้ ผมก็ต้องขอโทษทีมตัวเองก่อนนะ ที่เอาตัวที่เราเล่นไม่เก่งมาลง rank ซึ่งมันก็จะทำให้เป็นภาระทีม แต่เราก็พยายามที่สุดแล้ว พยายาม fight พยายามช่วยทีม พยายามทำทั้งหมดเท่าที่จะทำได้ แต่ก็แพ้ อันนี้ผมขอโทษด้วยครับ ถึงจะแพ้จนเสียดาว แต่เราก็มีบัตรป้องกัน ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ช่วยกันเล่นจนถึงที่สุด สุดท้ายนี้ผมอยากบอก mage ว่า อย่าเอากิลเดอร์มากางอีกนะครับ ขอบคุณครับ